อึ้งหนักสวยขึ้นผิดตาแห่ทักคล้ายนางเอกดังในตำนานหน้าใหม่กุญแจซอนหนีออกบ้านมีลูกสามหลังตัดขาดพ่อหนึ่งนึกคิดเตรียมคืนวงการสองชีวิตปัจจุบันกุญแจซอนป่านทอทองบุญทองอยู่กับสามีและลูกๆพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่สามีไปเที่ยวด้วยอบอุ่นมากเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับกุญแจซอนป่านทอทองบุญทองอดีตนางเอกสาวชื่อดังที่ได้มีปัญหากับครอบครัวอย่างนึกคิดบุญทองและมุกดาบุญทองจนหนีออกจากบ้านไปจนกระทั่งในเวลาต่อมาก็มีข่าวออกมาว่ากุญแจซอนได้ตั้งครรภ์กับสามีนักบินชนะเลิศพัฒนาไทยที่แอบย่องเงียบไปแต่งงานปัจจุบันกุญแจซอนมีลูกสามคนโดยกุญแจซอนได้หนีออกจากบ้านและไม่กลับมาบ้านอีกจนปัจจุบันลูกชายน้องเทคออฟเรียกได้ว่าเป็นดราม่าครอบครัวที่โด่งดังและมีผู้ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากอยู่ในขณะนั้นล่าสุดทางด้านกุญแจซอนได้ออกมาโพสต์รูปภาพไปเดินเที่ยวตลาดนัดเลียบด่วนรามอินทรากับครอบครัวโดยมีสามีและลูกๆพร้อมพ่อแม่สามีด้วยซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตามากๆและวันนี้เราก็นำภาพครอบครัวของกุญแจซอนหลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวจะอบอุ่นขนาดไหนไปชมกันเลยงานนี้บอกเลยว่าต้องขยี้ตารัวๆกันเลยทีเดียวเมื่ออดีตนางเอกกุญแจซอนป่านทอทองที่ปัจจุบันหันหลังให้วงการบันเทิงไปทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่ให้กับสามีและลูกๆทั้งสามคนของเธอซึ่งภาพล่าสุดที่กุญแจซอนได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนๆต้องขยี้ตารัวๆกันเลยทีเดียวเพราะว่าคุณแม่ลูกสามสวยมากจนจำแทบไม่ได้โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปครอบครัวไปและมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชมอย่างมากมายว่ากุญแจซอนนั้นสวยมากๆแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสามแล้วก็ตามต้องบอกว่าถูกพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองเมื่อนางเอกดังอย่างกุญแจซอนป่านทอทองบุญทองนางเอกสาวลูกของนักแสดงดังหนึ่งนึกคิดบุญทองได้หนีออกจากบ้านโดยไม่ติดต่อกลับมานานถึงเก้าเดือนโดยในเวลาต่อมากุญแจซอนได้สร้างครอบครัวกับสามีกัปตันนัทและปัจจุบันมีลูกด้วยกันสามคนคือน้องเทคออฟน้องรันเวย์น้องเบิร์ดเดย์ต้องบอกว่าล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดกุญแจซอนป่านทอทองสวยจำแทบไม่ได้พร้อมกับเข้าวงการอีกครั้งโดยงานนี้กุญแจซอนป่านทอทองก็ได้โพสระบุข้อความเป็นอิโมจิหัวใจโดยได้มีแฟนคลับจำนวนมากถึงกับเอ่ยปากชมว่าเธอสวยมีแววคล้ายนางเอกซาร่าเล็กเลยทีเดียว